สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ในคลิปนี้นะคะ เรามานำเสนอให้ชมกับ nissan NV ค่ะ หลายๆท่านตามหานะคะ และตอนนี้นะคะ FC หลายท่านกำลังตามหา nissan NV ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ แอดมินเลยตามใจ FC กันหน่อยค่ะ ค้นหามาให้ท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้เป็น NV ปี 96 ค่ะทุกท่าน รถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะคะ แอร์เย็นค่ะ ขับทางไกลกันได้นะคะ วิ่งได้สบายค่ะ ทางใกล้ทางไกลนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะทุกท่านมีบุบบ้างนะคะ ตามอายุ แต่ก็ค่อนข้างสภาพดีอยู่นะคะ ภาษีพรบมีให้ครบค่ะทุกท่าน สภาพยังดูดีตามรูปเลยนะคะ ห้องเครื่องสวยภายในสะอาดค่ะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 49,000 บาท ราคาตามสภาพนะคะ บางคันก็จะถูกกว่านี้ บางคันก็จะแพงกว่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพของรถแต่ละคันกันด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับคันนี้อยู่แถวเทศบาล ตำบลบ้านค้อนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงกับผู้ขายนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดและนัดหมายเข้าชมตัวรถ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านเรียบร้อยค่ะใต้คลิปนี้เลยนะคะ เน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ